เขาบอกว่าการนอนพักตอนกลางวันอาจารย์เป็นซุนนะห์ท่านนบีเป็นซุนนะห์ของท่านนบีจริงหรือไม่ครับอาจารย์นะ อืมกอยลูละกอยลูละอะไรนี่ไหม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อ่าครับ
อืม
เอ่อกอยลูละเนี่ยเป็นการนอนหลังซุรีไปแล้วนะสักสักระยะหนึ่ง
ครับ
สักครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยเพื่อเป็นการฟื้นฟูร่างกายได้ร่างกายได้พักผ่อนเพราะว่าอย่างอย่างภูมิภูมิศาสตร์นะภูมิอากาศภูมิประเทศของของกลุ่มประเทศอาหรับเนี่ยพี่น้องก็ทราบว่ากลางวันเนี่ยมันร้อนระอุมากเลยถ้าเราได้พักผ่อนเนี่ย นะครับมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยได้ฟื้นฟูเหมือนกับเรานอนกลางคืนเนี่ย
อืม
ร่างกายมันก็ได้ซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอรอซูลุลลอฮ์ชอบที่จะนอนในช่วงกลางวัน สักระยะหนึ่งงีบไปสักนิดหนึ่งหรืออาจจะไม่ได้งีบก็แล้วแต่นะครับรอซูลก็จะลุกขึ้นมาอะไรมันก็จะกระปรี้กระเปร่านอนกลางวันเขาเรียกกอยลูละ นอนตอนเช้าเขาเรียกไฮลูละ
อื
ไฮลูละ
มไอลูละ
ในอันดับนั้นมีอยู่ใน
ครับ
ถ้านอนกลางคืนนอนเย็นนอนจะมืดไม่มืดเขาเรียกไอลูละ
อืมตัวไอน์ใช่ไหม
ไอลูละไอไอลูละไฮลูละกอยลูละ
อ่าไอลูละ ครับ